เนี่ยขยุ่มกันเนี่ยสองคนพี่น้องเนี่ย
บ้าไปเจ้าบ้า เยอะ
โอ้ย เอาเอา โอ้ยโอ้โหอืมอืม ของมารับของอืม ขยุ่มกันใหญ่โอ้โอ้ สองคนพี่น้อง การ์ตูนระวังหัวโดนชนนี่นะ โอ้
นี่เบอร์
โอ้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  อืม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 
คิดนะ
โอ้โห พอของมาถึงนี่ปฏิบัติการอือหือ ตันระวังหัวนะลูก
บ้าจัง
ตัน
ก็
โอ้โหไอ้ อือหือพลังจริงๆเลย อือหืออือหืออือหือ
เออ
โอ้ยโอ้ย อ้าวโอ้โห ใช้ตีนใช้ขาใช้มืออ้าว โอ้โห
ใช้ขาด้วย
อือหือ
มาต้นขา
อือหือ อือหืออือหือ โอ้โหเอาเอาเอา เอาเอาโอ้โหเอาเอา โอ้ พ่อมันจะประกอบให้เลยนะพ่อ โอ้โหพังเลย โอ้ยดู โอ้ย โอ้ยมันลื้อใหญ่แล้ว ดูมันเล่นของเล่น โอ้โหเล่น โอ้โห ระวังนะลูก
จับไปจับ
โอ้โหอือหือ อือหือโอ้โห อือหืออือ
มันต้นข้างมีด้วย